สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับเอา โมงกว่าๆแล้วพี่น้องครับ
ขอรถว่างปะ
ได้เวลาเดินทาง
ว่างบ่รถ
จักแล้วต้องถามเล็กหน่อยเขา
ไปนะ <laughs> บ่มีรถไปเพราะวันไปก่อนหรอก
แบบ
รถโดยสารก็เต็มแล้ว
ว่า
พอการใช้ไปธุระ
เออ นั่งนาไปกับแม่ที่ล่ะ
อะไรครับ
ก็น้องนากันไปกับแม่เนาะ
ได้อยู่บ่
เพราะอาทิตย์เราเคยนั่งนั่งนานั่งบันไดไปแล้ว
อ๋อได้
เออ
บ่อย่างหนึ่งสองคนไก่ยาว
จะคน เออเออ แอดมินครับสาวไปด้วย นะครับคาราวาน ติดเครื่องแล้ว ไม่รับ พระเอกแล้ว เสือสิจวดก้อนมูแล้วมั้ง แกะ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 แล้วครับเตรียมตัวเดินทางครับพี่น้องครับ วันนี้ บุญบั้งไฟล้านครับกาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ บุญบั้งไฟตะไลบั้งไฟตะไลพี่น้องครับมีโอกาสขันประเด็นจุดมือนี้เดี๋ยว พ่อใหญ่โกสุริโยบันทาครับ สิหาโอกาส ไปถ่ายลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ลูเตรียมตัวแล้วครับพี่น้องครับ วันนี้เดินทางแต่เช้าครับกำหนดการเดินทาง ก็คือหนึ่งโมงเช้าแต่นี่โมงกว่าๆแล้วพี่น้องครับยังจับปูใส่กระด้งอยู่ แม่ลำไย ปลาหน่อยเอา การนักดนตรีครับพี่น้องครับเตรียมจะแตนบายแล้ว อากาศสดชื่นดีครับ ลุ้นกันครับพี่น้องครับ ลุ้นกันคักละมื้อนี้ครับฟ้าฝนสิเป็นใจบ่ครับ ช่วงนี้ก็โอ้ยพี่น้องเลย ต้องทำใจในจักหน่อย นะครับ <laughs> ดวงอาทิตย์เห็นส่ำนี้ครับพี่น้องครับ หมอลำก็ลุ้นเพราะหมอลำครับ เจ้าภาพก็ลุ้นเพราะเจ้าภาพครับภาวนาที่ให้มีฟ้ามีฝน เดี๋ยวถามยายก่อนว่า ที่นั่งที่อั่งเปาเคยนั่ง ว่างบ่ เดี๋ยวให้ ยาวกับ แอดมิน เบน ยาย ที่นั่งของอั่งเปามีคนนั่งบ่มื้อนี้ ฮะ ที่นั่งเราอยู่ไสอยู่ด้านหน้าเลยแม่นบ่ แนมไปเบิ่งมันว่างบ่ไอ้แอดมินกับ ยาวมันขอไปนำ พ่อใหญ่วันไปแล้ว
โอ้
ขึ้นไปเบิ่งเบิ่งยาย
เหรอเพราะว่าเราบ่มี
มีของบ่เรื่องไหนขึ้นไปเบิ่งเบิ่ง
บ่บ่บ่มีของมีแต่
เดี๋ยวให้ยายไปเบิ่งให้ครับ ฮะ
ของเต็ม
เต็มหยังอ่ะ
เต็มบ่
อิหยังอ่ะ
ของ
ของหนูนี่แหละแม่เป็นอย่าง
อ่าแอดมินกับยาวจะขอไปนำโลกเคลียร์ให้แหน่
กับเนี่ยว่าขอไปนำ
เฉพาะมื้อนี้ละ
รถอาจารย์นั่นก็ตีไปได้บ่
ก็บ่รู้เพิ่นมาเขามาขอไปนำเฮาก็มันไม่ว่าไงเขาไปตัวนักดนตรีเขาก็บ่รู้เลย
บ่ไปถามอาจารย์นั่นดี
แม่ใหญ่เอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย
เฉพาะมือนี่มือเดียวเพิ่นว่าอันรถคุณยายวันไปก่อนน่ะนะนี่เด้
เป็นขึ้นไปเบิ่งเบิ่งไปเคลียร์เบิ่งมันมีบ่
เออนี่นี่บ่แรกนี่นะ
บ่อันนี้บ่ บ่แรกที่มันมีของอยู่
บ่เป็นหยังครับผมนั่งได้ตลอด
หืม
บ่เออบ่แรกนี่ล่ะ
บ่แรก ให้กำลังเคลียร์ของให้มันของอังบังบ่
นี่แค่ผมไอ้ยาวแค่นั้นล่ะนี่แค่คน
เออ
ไอ้ยาวพูดหน่อยๆเองดอก
เออเอา
มันมองอันนั้นได้เด้อมึงอันเบื้องมองอันไฟมันเรียนกว่าอะไรเด้อ เดี๋ยวครับเล่าก่อน
โอเค <coughs> โอ้พี่น้องตรวจหลายๆ <laughs> วัดวัดวัด เดี๋ยวตากฝนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นโอ้ อากาศประเทศไทยพี่น้องเอ้ย หลากหลายช่วงนี้ครับ ปลายร้อน ต้นฝน แหมพี่น้องครับ คายอ้อสิบเจ็ดกรกฎาคมเอ้า รอชม รอเชียร์ครับ หนังเรื่องแรกของโจยมนินทร์ครับผู้อำนวยการสร้าง วันนี้ระยะทางประมาณร้อยห้าหกสิบโลครับพี่น้องครับ สำคัญก็คือเข้าสาย ติดแถรถครับเพราะว่าวันนี้น่าจะมีทั้งขบวนแห่ครับมีทั้งจูดบ่ ครับ อยู่ที่กุดว่าครับเทศบาลตำบลกุดว่าครับ กุชินารายณ์ครับหรือว่าบัวขาวครับ กาฬสินธุ์ครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกๆ
อันนั้นแม่จะเหมา ร้านไหนขวางทาง ง่ายออก
ตั้งร้านค้าร้านขายละ ลูกว่า แต่ว่าร้านค้านี่เต็มแน่นอนแล้วล่ะพี่น้องครับ อันนี้เป็นอีกมือนึงนะที่จะ เขาลำบากครับ เขางานลำบาก มันบุญใหญ่ครับบุญใหญ่ครับบุญไฟตะไลครับ บั้งไฟตะไลล้านผุนนี้บ่แม่นธรรมดา ครับผม พาโกก็บ่เคยไปหรอกครับ แต่ว่าก็มีทีมงานอยู่หันนี้ครับนัดแนะกันเรียบร้อยแล้วครับครับ ลูกๆทีมงานครับทีมงานสร้าง ทีมงานสร้าง รถบัสรถทัวร์เฮานี่แหละครับผมบ้านเพิ่นบ่ดีมันโทรหาป๋ามาเล่นบ้านผม มาเด้อว่าซั่นเอาจังค่อยติดตามว่าสิได้เป็นแนวใด <laughs> เอาพี่น้องครับอัปเดตสถานการณ์เตรียมตัวเดินทางครับทีมบัสทีมคาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ จังได๋ก็เป็นกำลังใจให้กันเด้อพี่น้องเลยครับโค้งสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วครับยกสุดท้ายแล้วครับพี่น้องท้ายสุดอีหลีเลยพี่น้องครับเอา จังไดก็ เป็นแรงใจแรงเชียร์ครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณที่พี่น้องรับชมคลิปครับพี่น้องครับป๋าโก้สุริโยบานทาสวัสดีครับ